สวัสดีค่ะ เอ พี tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับคลิป PickaCard นะคะ ในหัวข้อที่ว่า หัวข้อใหม่อีกแล้ว new new topic นะคะ คนอื่น มองว่าคุณเป็นคน ฉลาดหรือเป็นแค่คนธรรมดานะคะเออหัวข้อนี้ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะว่า จะตรงจิตตรงใจกับคุณไหม จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสองเด็กนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือให้เลือกของไพ่แต่จะมีสองสามอะไรก็ว่าไปนะ ก็คืออันนี้คือเด็กที่หนึ่งนะคะ สีเขียว เด็กที่หนึ่งชื่อ สวยงาม อันนี้เด็กที่สองนะคะ โอเคทำสมาธินึกถึงตัวเองนะคะ แล้วคนอื่นนะคะเขามองว่าคุณดูเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ลองมาเล่นดู ส่องพลังงานดู นะคะ อาจจะได้พลังงานดีๆกลับไปนะคะ แต่ถ้าไม่ได้พลังงานที่ดีก็ไม่ต้องน้อยไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถจะตรงกับทุกคนได้ มันเป็น เอ่อพลังงาน ที่สุ่มเอานะคะ โอเคปะ อืมแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งวันนี้ลง สาม สามคลิปแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่สำหรับวันนี้นะคะ ส่งท้ายก่อนที่เราจะไป เจริญสมาธิ นะ ว่าไม่ได้ทำหลายวันแล้วนะคะ โอเคมาค่ะ เริ่มที่กองที่หนึ่งนะคะคนที่เลือกอันนี้เนาะ ดูกันว่า คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดหรือเป็นคนที่ธรรมดานะคะ อากาศร้อนใช่ไหมคะ กินน้ำกันเป็นอูฐเลยเนาะ Uh, The Moon มาดูก่อนว่าคนที่เกิดลืมบอกไปคนที่เข้ามาดู PickaCard ในหัวข้อนี้มีชาวราศีอะไรได้บ้าง ราศีมีน ราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุม นะคะ ธาตุน้ำนะคะ เน้นหนักธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามองว่า คนอื่นนะคะ คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนธรรมดานะ อันนี้มันเป็นพลังงานสุ่มนะคะ ไม่สามารถที่จะ ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดไพ่ออกมาคุณเป็นคนธรรมดา แต่จริงๆคุณเป็นคนฉลาดก็คือยึดเอาตามความ <laughs> แต่อันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นนะคะ คนอื่นเขาคิดเขามองเข้ามา ตัวเราเป็นหรือไม่เป็นนะไม่เป็นไร นะ ต้องไปหน่อย เพราะบางครั้ง การมองสายตาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะ อย่าไปคิดมาก ไพ่ไพ่งอเลย <laughs> จะไพ่หักเลยค่ะ คือไพ่มันติดก็เลยต้องสับหลายรอบ ติดสองใบ Knight of Inspiration Hermit กับหัวอ่าเขามองว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะ เอ่อคุณเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดนะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้นะคะ Knight of Wands เสร็จแล้วก็มีไพ่ Hermit กับหัว Hermit แสดงว่าเขามองว่าคือ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของนักบวชเขาบอกว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในศีลในธรรมสักเท่าไหร่นะ เออ นะ อันนี้นะ เป็นไปได้ หรือเป็นคนที่ไม่ได้เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ได้เป็นคนรักสันโดษ อาจจะชอบอยู่ เอ่อ ลักษณะเหมือนคนชาวธาตุไฟที่จะชอบอยู่กับเพื่อนกับสังคมออกสังคมเก่งอะไรเงี้ยชอบ คือถ้าอยู่คนเดียวก็จะเหงาอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นคนที่ขาดเพื่อนไม่ได้ เป็นคนขี้เหงาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันพลังงานกองที่หนึ่งเขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ฉลาดหรือเปล่าโอ้เก้าถ้วย นี่ไงเข้าสังคมตัวยงเลย เป็นคนที่แบบว่าไม่เก็บไม่ใช่คนเก็บเนื้อเก็บตัวนะ คุณอาจจะเป็น extrovert คุณอาจจะเป็น คนที่สามารถเติมเต็มตัวเองได้มีความสุขกับทุกๆอืม นอกจากเข้าสังคมเก่งแล้ว ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ อืม มันเป็นไพ่ของการใช้ความคิด temperance อืม คุณอาจจะเป็นคนที่หลายบุคลิก สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ ที่เกิดขึ้น เป็นคนที่ ปรับตัวเก่งก็ได้นะคะ เริ่มต้น ไม่กลัวการเริ่มต้นนะคะ ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่มีความสุข ด้วยตัวเอง เอค่อนข้างไปทางฉลาดนะนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็น ใช้ชีวิตคุ้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กองที่หนึ่ง อืม สามเหรียญ Three of Material นะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ อืม คือทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่า คุยหรือดีลกับใครได้ได้ง่ายนะคะ เข้าถึงคนอื่นได้ง่าย คนอื่นเข้าถึงคุณได้ง่าย ประสานงาน ติดต่อลูกค้าหรือว่า เพื่อนฝูง นะคะ เข้ากับเพื่อนได้ง่าย ทำงานประสานงานกับคนอื่นได้ง่าย อ้าว ทำไมมีสามดาบ อืม นะคะ เอ่อ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่พูด เอ่อ เป็นเพราะว่าคุณอาจเป็นคนที่ เข้าถึงง่ายแล้วก็ดู friendly ก็ได้นะ แล้วมันเลยทำให้คุณอาจจะเจอ คนที่ เขาแบบ คุณก็เลยแบบ คุณดูเป็นคนใจดี คุณดูเป็นคนที่แบบง่ายๆอะไรก็ได้ ก็เลยมีคนที่เข้ามา หักหลังหรือทำร้ายหรือโกงหรืออะไรคุณได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะคะ มันเป็น มันเป็นอีกด้านหนึ่งของเรา เออ มองว่าเป็นคนฉลาดไหม คนอื่นมองคุณ เป็นคนฉลาดไหม เดี๋ยวดูนะ ว่าเป็นยังไง Eight of Voice โอเค เข้าใจแล้ว คุณอาจจะเป็นประมาณว่า คุณอาจจะใช้ความเจ็บปวดหรือความ ประสบการณ์ในเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณที่มันไม่ค่อยโอเค เป็นประสบการณ์เลวร้าย เป็นประสบการณ์ที่ ที่ไม่ดีนะคะ เอามา คุณสามารถเอามา มาคิด มาคิดเป็นงานสร้างสรรค์ได้ หรือว่า มาคิด เอ่อ มาคิดต่อยอดให้มันเป็น เหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะไรบางอย่างนะ มันเป็นไพ่ของ Eight of Swords นะ เห็นไหม กลายเป็นทำให้คุณ ทำให้คุณได้ ได้เก็ตอะไรออกนี่ไง อืม ความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเป็นคนที่ อุปสรรคปัญหาก็ได้นะ สามดาบ อุปสรรคปัญหา ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความ การถูกทำร้ายด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำในเรื่องของความรักประสบการณ์อะไรต่างๆ อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่ ที่ Eight of Swords กับ Eight of Wands นะคะ ไพ่คล้ายกัน Eight of Swords Eight of Wands เป็นคนที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ทำให้คุณมีความคิดที่จะ เริ่มต้น ก็มองว่า คนอื่นมองว่า คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้ไม่พอแล้วอาจจะเอานำมามาพูดเพื่อเยียวยาคนอื่น อาจจะเอามาสร้างทำมาเป็นทำเป็นงานสร้างสรรค์ได้เออตรงนี้มากกว่านะคะ